ดวงชาวราศีกุมนะคะในช่วงที่ดาวเสาร์เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีมีนระยะเวลา 3 เดือนเป็นการโคจรผิดปกติของดาวเสาร์นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมปี 2568 จนถึง สิงหาคมปลายเดือนนะคะแล้วก็จะย้ายจริงนะคะของดาวเสาร์จริงๆเนี่ยที่มีการโยกย้ายทุก 2 ปีครึ่งเนี่ย ในเข้าสู่ราศีมีนในปี 2569 สำหรับในเกณฑ์ของชาวราศีกุมในเรื่องของการงานการเงินนะคะบ่งบอกได้เลยนะว่าช่วงนี้นะคะคุณวุ่นวายกับเรื่องของการเงินเพราะว่าคุณจ่ายเงินไปค่อนข้างเยอะการติดต่องานค่อนข้างที่จะหนักและค่อนข้างที่จะเครียดนะคะเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่มาขนานหน้าและเป็นดาวที่ปกปิดเพราะฉะนั้นการคุยกับลูกค้าหรือทำอะไรหรือติดต่อค่ะเป็นลักษณะของการคุยแบบไม่เปิดเผยนะคะแล้วก็จะต้องมาเปิดเผยและมีความชัดเจนขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการอะไรในลักษณะอย่างนี้นะคะเป็นลักษณะของคุณต้องมีความชัดเจนจะมาปกปิดหมกเม็ดไม่ได้สิ่งที่คุณทำจะต้องมีความชัดเจนมากขึ้นถ้าถามถึงในเรื่องของการงานการงานของคุณเนี่ยจะได้อิทธิพลของดาวเสาร์นะคะที่ไม่เปิดเผยก็คือคุณจะได้งานประจำถ้าคุณเคยทำงานจ็อบอยู่คุณจะได้งานประจำงานที่ชัดเจนในเรื่องของรายได้นะคะตีกลร่วมกับนะคะดาวจันทร์เรื่อง ตีกลร่วมกับดาวจันทร์นะคะเป็นในเรื่องของ ตีกลร่วมกับดาวจันทร์ดาวจันทร์เป็นเรื่องของความทุกข์เพราะฉะนั้นงานที่คุณทำคืองานการแก้ปัญหาการจัดการนะคะเพื่อจะทำให้เกิดงานและสำเร็จนะคะโดยมีเรื่องของการเงินนะคะที่คุณน่ะจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเสาร์กับราหูในขนาดกันแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายระวังการลงทุนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะลงทุนอะไรไตร่ตรองให้รอบคอบไม่เหมาะที่จะลงทุนแต่เป็นลักษณะของการตกลงสัญญาดีกว่านะคะหาข้อมูลให้ชัดเจนแล้วก็ค่อยๆไล่ตามระบบไปดีกว่าถ้าคุณเร่งอะไรเร่งรีบกลายเป็นคุณเสียเงินใต้โต๊ะเสียเงินทุกอย่างโดยที่คุณไม่ได้อะไรต้องพึงระมัดระวังอย่าเชื่อใจคนง่ายอย่าจ่ายไปโดยที่ไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะคะแม้แต่ข้อมูลทางสัญญาคุณต้องตรวจสอบให้ละเอียดเลยนะคะช่วงนี้นะคะช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ในโยกหน้าและมีราหูอย่างเงี้ยชาวราศีกุมต้องพึงระมัดระวังมากๆนะถึงแม้คุณจะมีดาวพฤหัสส่งเสริมก็ตามพฤหัสซึ่งในช่วงนี้เป็นเรื่องของดาวอ่อนแอผู้หลักผู้ใหญ่บางครั้งก็จะช่วยคุณไม่ได้นะคะเพราะความที่คุณไปหลงเชื่ออะไรที่ทำให้คุณเสียเงินโดยที่คุณไม่รู้ตัวอันนี้ต้องระวังให้มากที่สุดนะสำหรับชาวราศีกุมในด้านครอบครัวไม่มีประเด็นอะไรนะสำหรับเรื่องของครอบครัวถือได้ว่า ครอบครัวเข้ามาประกอบในเรื่องของคำพูดเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังคำพูดด้วยอย่าพูดจนทำให้คนในครอบครัวเสียใจและจะมีปัญหานะถ้าคุณเป็นบุคคลที่ มีเรื่องครอบครัวเป็นจุดศูนย์กลางนะคะต้องระมัดระวังครอบครัวคืออาจจะเรื่องของข้อสัญญาตกลงแล้วก็ข้อมูลต่างๆเรื่องรายได้เรื่องของมรดกทรัพย์สินด้วยนะคะต้องพึงระมัดระวังนะสำหรับชาวราศีกุมคุณจะจ่ายอะไรต้องไตร่ตรองให้รอบคอบนะคะอย่าเชื่อใจคนง่ายไม่งั้นคุณจะเสียหายแล้วก็การคบกันเจอใครไม่ได้เป็นเรื่องผิดแต่เพียงแต่ต้องมาไตร่ตรองคิดให้รอบคอบอีกทีหนึ่ง